สำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคำ ผลสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนในระดับอำเภอ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ปี 2564 สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ จำเป็นต้องมุ่งเน้นการกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจท้องถิ่น เพื่อลดผลกระทบจากการหดตัวของภาคเศรษฐกิจสำคัญ รวมทั้งจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรของภาครัฐในการลงทุน เพื่อพยุงเศรษฐกิจและเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นหลัก คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบกรอบนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในด้านต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีกรอบนโยบายด้านเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตร จัดทำโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต พัฒนาศักยภาพการผลิตต่อยอดของเดิมให้ดีขึ้น เน้นการผลิตในรูปแบบเกษตรสมัยใหม่ เกษตรอัจฉริยะ เกษตรแปลงใหญ่ เกษตรแม่นยำ ที่มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ มีการสร้างความร่วมมือ การบริหารจัดการที่เชื่อมโยงตลาดห่วงโซ่ ตั้งแต่การวางแผนการผลิต การแปรรูป และการตลาด ตลอดจนการวางระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิต รวมทั้งมีการพัฒนากระบวนการผลิตที่ถูกสุขลักษณะและได้รับมาตรฐานความปลอดภัย ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคำ ได้ดำเนินการตามแนวทางการดำเนินโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ซึ่งได้มีการชี้แจงแนวทางการจัดทำโครงการ แผนการดำเนินงานโครงการ และทบทวนแผนการดำเนินงาน ได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดระดับอำเภอเชียงคำ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2564 เพื่อพิจารณากลั่นกรองให้ความเห็นชอบโครงการ โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่ที่เสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนจำนวน 7 กลุ่ม ทั้งนี้ จังหวัดพะเยาได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดระดับจังหวัดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2564 เพื่อพิจารณากลั่นกรองอนุมัติแผนการดำเนินงานและแผนการใช้งบประมาณโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดตามที่คณะกรรมการระดับอำเภอได้พิจารณาเห็นชอบแล้วนั้น ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ในพื้นที่เกษตรอำเภอเชียงคำ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 7 แปลง โดยแบ่งเป็นแปลงที่รับผิดชอบโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคำ กรมส่งเสริมการเกษตร จำนวน 3 แปลง คือ แปลงใหญ่ลำไย ตำบลทุ่งผาสุก อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา งบประมาณ 2,969,917 บาท 2. แปลงใหญ่มันฝรั่ง ทุกหมู่บ้าน ตำบลฝายกวาง ตำบลแม่ลาว ตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา งบประมาณ 2,999,340 บาท 3. แปลงใหญ่ลำไยทุกหมู่บ้าน ตำบลเชียงบาน ตำบลน้ำแวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา งบประมาณ 2,869,400 บาท และแปลงที่รับผิดชอบโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดพะเยา กรมการข้าว จำนวน 4 แปลง คือ 1. แปลงใหญ่ผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชน ตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา งบประมาณ 2,992,100 บาท 2. แปลงใหญ่ข้าวทุกหมู่บ้าน ตำบลเจดีย์คำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา งบประมาณ 2,778,400 บาท 3. แปลงใหญ่ข้าว หมู่ 6 ตำบลน้ำแวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา งบประมาณ 2,978,000 บาท 4. แปลงใหญ่ข้าว ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา สหกรณ์ งบประมาณ 2,593,300 บาท รวมเป็นงบประมาณทั้งสิ้น 20,180,457 บาทถ้วน
ขณะนี้นะครับมันเป็นกลุ่มซึ่งกลุ่มส่งเสริมเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ ซึ่งเราได้งบประมาณเรื่องยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ แล้วก็เชื่อมโยงกับตลาดนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งทางกลุ่มได้ทำเสนอโครงการไปเมื่อปี 2563 นะครับ
ครับ
ตอนนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรทางรัฐบาลได้มาอนุมัติมานะครับ ทั้งหมดของอำเภอเชียงคำอนุมัติทั้งหมด
อืม
7 กลุ่มด้วยกันนะครับ
ครับ
กลุ่มละประมาณ 3 ล้านบาท
3 ล้านบาทสองกว่ากว่า
สำหรับ ครับ
อืม
20 กว่าล้านนะครับ
ครับ
ก็สำหรับกลุ่มนี้ก็เกือบ 3 ล้านนะครับที่เขียนโครงการเข้าไปวันนี้ก็
อืม
วัสดุซึ่งกลุ่มดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเองทั้งหมด
ทำ
ครับ
เองหมดเลย
ทำเองหมดเราโอนงบประมาณเข้าไปกลุ่มเลยให้กลุ่มดำเนินการเองนะครับ
โอ้ ครับ ครับ
ในการจัดซื้อจ้าง
ครับ
ฝ่ายของข้าราชการก็มีหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็
ครับ
มาประเมินผลกลุ่มนี้มีทั้งแมคโครมีทั้งเครื่องผสมปุ๋ยมีทั้ง
ตอน
ปัจจัยการผลิตในเรื่องของมูลสัตว์ครับที่จะใช้ในการแล้วก็เราก็
ครับ อืม
ร่วมกันผลิตแล้วก็จำหน่ายให้สมาชิกครับผม
ครับผม
ไปใช้ในไร่นาสำหรับวัสดุที่ใช้คือเปลือกลำไยกิ่งลำไยเราจะมีเครื่องบดสับหมดเลยนะครับเอามาใช้
ครับ
การดำเนินงานตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ทางกลุ่มแปลงใหญ่เป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง พร้อมทั้งการบริหารจัดการเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งหมด ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคำเป็นผู้ให้คำแนะนำติดตามการดำเนินงานของกลุ่มให้ถูกต้องตามแนวทางการดำเนินงาน โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดตามขั้นตอนของกฎหมาย ระเบียบ และมติของคณะรัฐมนตรีอย่างเคร่งครัด เพื่อให้สามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกร กลุ่มแปลงใหญ่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคำได้ดำเนินงานตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดเรียบร้อยทั้ง 3 กลุ่ม ซึ่งได้มีการตรวจสอบเอกสารต่างๆ จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดพะเยา พร้อมทั้งได้มีการส่งมอบเอกสารโครงการให้สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา เพื่อรายงานผลการดำเนินงานให้กรมส่งเสริมการเกษตรต่อไป